มาแล้วจ้า งวดนี้ลงลาวพัฒนานะ ไม่ลืมนะ นะคะน้องๆค่ะ ลาวพัฒนาของเรา จะปังไหมน้องงวดนี้เนาะ ขอให้ปังๆทีเถอะ นะคะนะคะนะคะ ตามนี้นะคะน้องๆค่ะ ปวดฟัน พูดแต่เรื่องปวดฟัน มันทำอะไรไม่ได้นะคะน้องๆเนาะ เวลานั้นมันหงุดหงิดเนาะ ถ้าปวดฟันขึ้นมา ปวดจริง อืม งั้นก็ดู กันเลยนะคะ ขอให้รวยๆทุกคนนะคะ ขอให้เข้าขอให้โดนนะพรุ่งนี้นะ รวยๆปังๆกันนะ จะถึงมันหยุดแล้วทำอีกพรุ่งนี้ก็หยุดแล้วค่ะ รอรับตังรอรับตัง ไม่รู้ทำไมลมออกหูนะคะ มันคืออะไรทำไมมันออกหูวืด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 ไปหมดเลย เออ ลมบ้าอะไรมาออกหูเนาะ มีที่ออกเยอะแยะมาออกหู ทำให้ไม่สนุกเลยอะ มันเป็นแบบ หูอื้อๆไงไม่รู้ แล้วมันก็เหมือนมีคนเป่าอะ ตลอดน่ะ ออกหูวืดวืดอยู่ตลอดเลยอะ ยิ่งเวลาเหนื่อยๆนะ ยิ่งเวลาทำงานนะเหมือนจะเป็นลมอะนะ มันจะเป็นลมเลยเหนื่อยก็เหนื่อยแบบ อืม แปลกเนาะเมื่อก่อนพี่ไม่เคยเป็น ไม่เคยเป็นหนักขนาดนี้เลย เดี๋ยวนี้ก็มาคิดจะมาก็มา ไม่บอกกันเลยไอ้ความเหนื่อยเนาะ แล้วก็ลมออกหูนี่แหละ เวลาเหนื่อยมานะทำงาน ลมออกหูฝืดฝืดฝืดเลย เหมือนจะเป็นลมมา <laughs> นะคะน้องๆนอกเรื่องหน่อยนะคะ ขอนอกเรื่องหน่อย นี่แหละที่เหตุผลที่พี่ไม่ทำ เอ้ย ที่พี่ไม่ทำเยอะ พี่จะลดลดก่อน ช่วงนี้ คิดว่าลองลองดูนะ ลองได้แค่ไหนก็ลองแค่นั้นเนาะ ถ้าได้อาทิตย์หนึ่งก็ยิ่งดี จะได้พักผ่อนนะคะน้องๆ จะลองสักอาทิตย์นะพี่จะทำประมาณสี่สักสี่ห้าหุ้นให้เนาะ ไม่เอาเยอะขนาดนี้ เพราะว่าสมองพี่จะไปละ มันเหนื่อย แล้วต้องใช้สมองด้วย พี่จะทำประมาณนี้แหละ มีลาวพัฒนา นะ ถ้าเข้านะ ถ้าไม่เข้าก็งด ลาวพัฒนา พี่จะทำฮานอยรวม หุ้นรวม อีกชุดรวมอะประมาณนี้ ประมาณชุดรวมเนี่ย แล้วก็แยกก็คือจะเป็นลาวสตาร์ ลาวพัฒนา แล้วก็อะไรอีกลาวกาชาดนะคะ พี่จะแยกให้ เพราะรวมมันก็เข้ามั่งไม่เข้ามั่งเนาะเอาที่แบบเราชัวร์ๆดีกว่าเนาะ เข้าทุกวันก็ยังดีเนาะ วิ่งรูดนะคะน้องๆนะ เจาะวันนี้ไม่เข้าเนาะ อืม พี่ก็ขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าลมจะออกหูอีกแล้ว ง่วงจัด <laughs> อ่ะ งั้นพอแค่นี้ก่อนนะคะน้องๆค่ะ นะ พี่จะไม่ไหวละ ทั้งง่วงนอน ท้องก็วิ่งบุ๊บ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 อะไรไม่รู้ของเขา นะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ รวยๆปังๆนะคะน้องๆจ้า สวัสดีจ้า